จริงๆผมมาที่นี่ผมก็อยากจะเจอนะ พอไปที่ไหนก็ไม่เคยเจอผีพี่เลย อยากแบบว่าส่องไฟขึ้นไปบนรถ พอหันไฟไฟฉายไปทางท้ายรถเนี้ยก็เจอแบบนั่งอยู่อะไรเงี้ย กูจะลองกรี๊ดดังๆเลย
ไม่ใช่คนเดียว
อุ้ยไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยตกใจมองไม่เห็น สวัสดีนะครับผมอาร์ม ThisMyLife นะฮะ วันนี้ผมมาอยู่ที่เป็นซากรถเมล์เก่านะครับผม ก็บางคันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เดี๋ยวผมจะพาเดิน คันที่มันขึ้นได้เลยด้วยกันโอเคครับ ไปเลย นี่นะครับทุกคนผมกำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์นะฮะ ไม่รู้ว่าสายอะไรนะ เดี๋ยวไปขึ้นด้านหน้าขึ้นได้ป่าวะ ด้านหน้าประตูเปิดอยู่ อืม โอเคครับเดี๋ยว
ถอยรถกูไปตั้งห้าสิบปีเลย
เฮ้ยคันนู้นก็ขึ้นได้วะ ไปขึ้นทางนู้นก่อนดีกว่าปะ เดินดูทางเลยอ่ะ วันนี้พาตากล้องคนใหม่ของเรามานะฮะเพิ่งรับสมัคร เขาเพิ่งมาสมัครวันนี้เองผมก็เลยจ้างมาทดลองงานนะฮะในราคาห้าสิบบาท โอเคครับผมขึ้นมาแล้ว เอ้ยขึ้นมากูนะ
อ่าลองค่ะ
เฮ้ยคันนี้เก่ามากเลยว่ะขึ้นมากูดิ ต้องบังคับนะฮะเฮ้ยมันมีถังดับเพลิงอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาดิ
มีคน
เสียงอะไรอ่ะ ลองเศษกระจกเลยนะ
เดี๋ยวเขาไปหาให้ จริงหรือเปล่า
นี
ไม่เอาเดี๋ยว่แต่ตอนเป็นหมูไม่เอาหรอก
เดี๋ยวเพิ่งลงดิไปดิ มึงยืนอยู่นี่กัน ยืนเป็นเพื่อนกูก่อน โอเคครับคันนี้มันเหมือนเป็นรถทัวร์เลยนะทุกคน ก็ ถูกปลดระวางเรียบร้อยนะฮะ รถเมล์ถูกปลดระวางนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลยดีกว่า นี่เรามาคันนี้เลย
แล้วยังไม่ได้กินอะไรอีกเหรอ
สายปากน้ำนะฮะ นะครับเราขึ้นมาคันที่สองแล้วเฮ้ย
เกี่ยว เหยียดเจออะไรเนี่ย
ยังมีพวกพานยังมีอะไรพวกนี้อยู่เลยอะทุกคน
คือจูอะไรดีนัก
ไปเดี๋ยว เดินไปดูส่วนข้างหลังนู้นอะไรวะ
หรอ กลับไม่จม
อ๋อเป็น เป็นอ่าเหมือนประตูเหล็กเลย
ปีใหม่กลับบ้าน
เอาไปวางไว้
กลับบ้านดีเลย
นี่มันหูฟังหรืออะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลยทุกคนต้องทำเวลานะฮะ เพราะว่าผมเอารถจอดไว้อยู่ข้างถนนนะครับ
พ่อแม่
<coughs> วันนี้มีพวกชิ้นส่วนนะฮะอะไรต่างๆที่ถูกกองไว้นะครับผม
ทำอะไรบอกที่
คันนี้น่าจะขึ้นไม่ได้นะเพราะมันติดรถอีกคันหนึ่งอยู่ ประตูน่าจะเปิดไม่ได้
ไม่รู้จัก
นี่เดี๋ยวมาขึ้นคันนี้เลยดีกว่า ขึ้นข้างหน้าแล้วก็เดินลงประตูหลังนะ เป็นผ้าม่านใช่ไหม นึกว่าเป็นมือคน
รู้ว่า รู้ว่ารู้
ไป ปากน้ำพี่อ๋อไม่มีคนอยู่ สภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะฮะทุกคน น้ำอะไรวะ น่ากลัววะ เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อน มันเป็นอะไรพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เหรอ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมพาทุกคนเดินมาเอ่อ จะเรียกว่าสำรวจเลยก็ได้ มาสำรวจเป็นพวกซากรถเมล์นะฮะ ที่เขาไม่ได้ใช้ละ มันมีเยอะนะทุกคนรถเมล์ที่จอดอยู่ที่เนี่ย แต่คือบางคันมันก็จะตอดจอดเอ้ยไม่ใช่ตอดทุย มันก็จะจอดแบบว่าติดติดกันเนี่ย มันเลยทำให้ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าประตูมัน มันติดกับอีกคันนึงไง ไปนะฮะคันนี้คันที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับเลย สีก็ยังเหมือนใหม่ๆอยู่นะฮะยังไม่นานเท่าไหร่แต่พวก สภาพเบาะอะไรพวกนี้ยัง ฝุ่นจับหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยยังไงเล่า ผมไม่รีบผ่า ก็ตามหา
สัตว์อะไรวะ นี่ตกใจหมดเลย กิ่งไม้ ขออภัยในคำหยาบคายนะทุกคน ไม่รู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้เพราะผมใส่อาจจะเป็นเพราะผมใส่เสื้อแขนยาวมาก็ได้ ก็ไม่มีอะไรนะฮะคันนี้ไป ไปคันต่อไป ลงไม่ได้นะมึง เจอกันป้ายหน้า โอเคไหม อ่ะมึงมาคุยกับกู
เสียงไม่
มาครับ เดี๋ยวมาคันข้างๆอะไรไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าเฮ้ยขึ้นได้ว่ะ
ไม่ถือป้ายชื่อ
โอ้ย กลิ่นมันแบบว่า ชื้นอะ ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปเลย คันนี้ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูประตูอีกทางนึงนะฮะ เวลามาสถานที่อย่างนี้นะครับผมจะบอกทุกๆครั้งเลยนะครับผมต้อง เอ่อเวลาเดินต้องระวังดีๆนะฮะ เพราะว่าเรา ไม่รู้จะมีพวกเศษแก้วเศษอะไรหรือเปล่านะอยู่ตามพื้น โอเคครับเดี๋ยวขึ้นคันนี้เลยแล้วกัน
ก็จะมี
ยี่
เดี๋ยวฝึกร่างกาย
กิ่งไม้เหรอ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะออกนะฝึกเรา
ขึ้นมากูดิ ผมไม่ได้กลัวนะผมอยากให้ เพื่อนขึ้นมาด้วยนะครับ
ต้องให้ดูเลย
ไอ้นี่มันรีโมทแอร์เหรอวะ ใช่ปะ ใช่สิ
เดี๋ยวจะ
สภาพเก่ากึกเลย
อืม
รู้สึกปวดหัว ไปเดี๋ยวคันต่อไปเลยแล้วกัน
ไม่ใช่
วันนี้ก็ดึกมากนะฮะ ก็มันจะมีอยู่
ถึงว่าจริงๆนะ
ข้างหน้าผมคันหนึ่งที่มันแบบว่ามีพวกต้นหญ้าขึ้นสูงนะผม เดินไปไม่ได้ แต่ยังไม่เดินดูรอบๆเลย เดี๋ยวต้องเดินดูรอบๆก่อนถ้าถ้าขึ้นได้ผมจะขึ้น โอเคครับเดี๋ยวไปคันต่อไปเลยแล้วกัน
เราเรียนไม่เลยก็เลย
ไปได้ป่าวะ ไปไหมไปกูปะ ไปอย่างเดียวเลยให้กูเดินนำเนี่ย มันน่ากลัวว่ะ
โอ้ยไปไหนแล้วแบบขึ้น มันพังนี้ดีๆแล้ว
จะขึ้นดีบอกเนี่ย มาแล้วก็ขึ้นเลย
ส่งมัน
โอเคครับก้าวขึ้นมาแล้วนะฮะ
อะไร
ตอนนี้ผม
ดูน่ารักที่สุด
กลิ่นมันเหม็นๆนะ
เหี้ยน่ารัก
มันมันแบบว่าชื้นอะ
ตั้งแต่คบมาเขาไม่ได้พูดแบบเราอีก เคยเคยคุยไม่บอก
เออหนังสืออะไรอะเซเว่นเหรอ ขายที่เซเว่นนะฮะ ไม่ใช่หนังสือนี่หว่า เป็นป้ายนะฮะ ไปดูข้างหลังกัน ไปไหมข้างหลังอะ
บอกแล้ว
มึงขยักหน้าอย่างเดียวเลยนะ
บอกเลยไม่ดีโอ้โห บอก
ประตูมันปิดผมว่ามองไม่เห็นวะ ไม่ประตูเปิดอยู่แต่แม่ง
จะเหลืออะไรเกี่ยวอะไร พูดดัง
อุ้ยสัตว์ตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าคนนั่ง
ๆอะไรอย่างนี้ อะไร
มันใยแมงมุมว่ะ
อะไรอย่างนี้ อะไร ได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคันนี้นะ เป็นคันที่อยู่แบบลึกสุดแล้วนะคันนี้ สภาพ โอเค คันที่แล้วเหม็นกว่าคันนี้ มันเหม็นแบบชื้นๆอะ
เริ่มมา
ฮะ ยุงเหรอ ไม่ได้เอาซอฟเฟลมาวะ เขาไม่มาสปอนเซอร์กูสักทีกูก็เลยไม่ได้ใช้ ถึงใช้กูก็ไม่พูดล้อเล่นนะครับมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะฮะ โอเคคันนี้คันสุดท้ายนะฮะ ไม่ใช่คัน สุดท้ายหรอก มันอยู่ในสุดนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้น คันข้างหน้าก่อน มันก็จะมีอีกประมาณ สิบกว่าคันนะครับผม ดูทางเลยนะ มันก็จะมีอีกสิบ สิบกว่าคันนะฮะผม ที่ผมอาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไปมันจอดติดติดกันไง มันเลยขึ้นไม่ได้ จริงๆมันก็ไม่เก่าอะไรมากมายขนาดนั้นนะทุกคน อันนี้มันโดนทุบใช่ไหม เป็นกระจกโดนทุบนะฮะ ผมก็คิดนะทุกคนเวลาเดินขึ้นมาบนรถเมล์ ผมคิดทุกครั้งนะว่าแบบขึ้นมาแล้วส่องไฟไปทาง ด้านหลังตรงเนี้ยมันก็จะแบบเห็นอะไรนั่งอยู่นะ ผมกลัวนะ พูดจริงๆเลย เฮ้ยขึ้นมาหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาหน่อยโอ้โหมึงเป็นอะไรของมึงวะ มึงกลัวเหรอเนี่ย ด้านหลังไม่มีอะไรนะฮะ
จบต่อ
เดินดีๆไง อันตราย ส่องส่องทางให้หน่อยมองไม่ค่อยเห็นวะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู บริเวณที่จอดอยู่โซนด้านหน้า อีกประมาณ สองถึงสามคันนะครับผม จริงๆผมมาที่นี่ผมก็อยากจะเจอนะ พอไปที่ไหนก็ไม่เคยเจอผีทีเลย อยากบอกว่าส่องไฟขึ้นไปบนรถ พอหันไฟฉายไปทางท้ายรถเนี้ยก็เจอแบบนั่งอยู่อะไรเงี้ย จะลองกรี๊ดดังๆเลย
ขึ้นไปคนเดียว
อุ้ยสัตว์โอ้โหตกใจมองไม่เห็น
ขึ้นไปคนเดียว
ไม่ขึ้นมึงต้องขึ้นกับกูดิ กูจ้างมาแล้วโอเคครับเดี๋ยวขึ้นคันต่อไปเลยแล้วกัน เจอไหม ไม่เจอนะฮะทุกคน พอถ่ายไปถ่ายมาใจเริ่มกล้าขึ้นแล้วอุ้ยเชี่ยคันนี้ถูกรื้อหมดเลยอะขึ้นมาดูดิ สายไม้ นี่ก็แม่งเกี่ยวอะไรข้างหน้าก็ไม่รู้ เฮ้ย มึงไม่ขึ้นมากูอ่ะ โอเคครับข้างหลังไม่มีอะไร เบาะถูกหรือ ไปคันต่อไป คนดูเขาจะด่ากูบอกเนี่ย บอกมึงพากูมาดูอะไรเนี่ย อันนี้อะไร คันนู้นมันเป็นที่จอดติดๆกันมันขึ้นไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราขึ้นคันนี้คันนี้ขึ้นได้ป่าวะ
ได้โอ้
ได้ป่าวะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน ต้องดูทางดีๆนะ ลองขึ้นได้เหรอ
ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้มันปิดลองเปิดประตูดิ
เปิดไม่ได้เลย
เฮ้ยมึงลองเปิดดูดิ เปิดไม่ได้ปะ
เอาให้อย่าง
เออช่างมัน
ไม่มีก็
เฮ้ยเชี่ยมันขโมยรถเปล่าวะ มีคนเดินไปอ่ะ รถรถโดนขโมยไปแล้ววะมันนึกไม่สนใจ ไปเดี๋ยวคันต่อไปเลย เฮ้ยคันนี้ขึ้นได้วะขึ้นข้างหลังเลย เจอไหมทุกคนคิดว่าผมจะเจอไหม ชุบไม่เจอครับไม่มีอะไรเลยครับผม แล้วมันก็ไม่ขึ้นมาด้วยนะ ไม่น่าเสียตังค์จ้างมาเลย รู้สึกว่าเหงื่อออกเต็มตัวแล้วตอนนี้ไม่น่าใส่เสื้อแขนยาวมาเลย ตอนขี่รถมานะครับมันก็อากาศหนาวอยู่แต่พอเรามาเดินถ่ายมันก็ ร้อนอบอ้าว คันนี้ไวหน่อย เสียงหมาเห่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปคันนี้ต่อ เฮ้ยคันนี้คันสุดท้ายละ นี่มั้ย แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมดูหมาก่อนหมามันเห่าตรงไหนวะ อ๋อหมามันเห่าเราเนี่ยแหละ หมาเห่าอ่ะเดี๋ยวขึ้นเรื่องนี้ขั้นสุดท้ายแล้วป่ะ ป่ะเราขึ้นคันนี้เลยทุกคน จุ๊บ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 ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับผม โหคันนี้ยังมุมเยอะมากเลย น่าจะเก่าแล้วมึงไม่ขึ้นมากูวะ ไอ้ตา โอเคฮะ ไป มึงไปได้ไหมนะข้างหลังอะ นี่เกือบหัวโดนเลย หัวเกือบโดนเลย เริ่มมืดอากาศเริ่มแบบ เอ้ยไม่ใช่เริ่มมืดเริ่มดึกอากาศเริ่มเย็นขึ้นละเมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่เลย โอเคครับหลังจากที่เราเดินสำรวจกันดู ก็หลายคันอยู่เหมือนกัน ผมก็นึกว่ามันจะมีอะไรนะฮะที่ทำให้เราแบบเห็นวิญญาณอะไรพวกนี้ครับ แต่ผมก็ไม่เจออะไรนะทุกคน แล้วผมก็จะสำรวจต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีพื้นที่หรือ พอรู้จักนะฮะ หรือไปพบเจอด้วยตัวเองนะฮะ ว่าตรงไหนบอกว่ามันเฮี้ยนอะไรพวกเนี้ย ก็ลองคอมเมนต์มานะฮะด้านล่างคลิปนี้นะครับผมถ้าเรามีโอกาสเราก็จะไปให้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรละ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม นี่แหละชีวิต ThisMyLife
ยุงกัดหน้าเหี้ย